เฮ้ยต่อยกันเลย
เฮ้ย World War II ปี 40
เดินวนๆแล้วกูรู้สึกแบบ เห็นได้ชัดเลยนะเว้ย
คือ
หญิงน่ารัก
อ้าวคนไทยเหรอ
คนไทยค่ะถ่ายรูปให้คุณแม่ได้หรือเปล่า
ได้
Vintage Champion and then I upcycle.
For you would only be 35 seconds.
35 วิได้ 3,000 บาท
เฮ้ยแขนขวาสักอะไรวะ
แขนขวาสักองค์ทรงนารายณ์
ตอนนี้ก็รัสปาซี on the beat ตอน เอ้ยวันนี้เรามาละ คำศัพท์ที่อาจจะหานิดวันนี้อ่ะตาจะปิดอยู่ที่ Venice Beach Venice Beach เอ้ย จะทำอะไรก็ไม่ต้องคิดอีกอ่ะคิดผิดคิดถูกอ่ะต้นไม้ที่จะปลูกจะทำอะไร ให้ดูที่กระดูกอ่ะ และดูที่ความสุขอ่ะตอนนี้ อยู่ที่ Venice Beach อยู่กับคนเกาหลีอ่ะ
ส่งคนเกาหลีมาอีกแล้ว
เลเก้เกาหลีเลเก้เกาหลี
ครับพระเซนทร
เฮ้ย เอ้ยปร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 
คันบัตเตนเดเคโกเมอร์เซ คันซอลมอลจอโนมาเน่คันซอนพอลิคอยพอนพอนี่พัฒจันจึงพระ
เดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้ แปลกูเป็นสัตว์ที่อยู่กับ Venice Beach เอ้ย อ่ะ และกูมาจากเกาหลีมาจากกรุงโซลอ่ะ มาจากกรุงโซลมา อ่ะพุงโตอ่ะ เอ้ย เอ้ย เนี่ยเขาแรปแค่นี้นี่คำแปลเขา ไม่รู้ว่าแรปแค่นี้หรือแปลได้แค่นี้ เฮ้ยถึงแล้ว
ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ความฝันจะเป็นไงไม่เป็นไร
คุยกับสาวะคุยกับสาวะ How's it going?
พบรักที่จุดพักรถแม่สาวหน้าสดทำให้พี่หวั่นไหว
Where are you visiting from?
Well, we're from Thailand, but based here.
สวัสดีค่ะ
อ้าวคนไทยเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยมากเลย
สวัสดีครับ
ทุกคนเลย เฮ้ยนี่สวยมากเลยฮ่าฮ่า
All of us.
What's your name?
My name's Tarina.
Tarina?
And this is Hannah.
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 Oak? Like a tree. O-A-K.
I'm Top.
Tom?
Yeah. Nice to meet you.
ถ่ายรูปให้คุณแม่ได้หรือเปล่า
ได้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปยังไงอะ
ก็ ถ่ายเข้าไปข้างในนั้นไหม
เออไม่ในร้านไหม
เออข้างในร้านเพราะว่าในร้านสวยดีครับ
หนึ่งสองสาม
The Boring Day is a channel, but the show that we do is called The Boring Shirt. In Thai is เสื้อเปื่อย เสื้อเปื่อย
เสื้อเปื่อย
เปื่อย is like เปื่อย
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 No, not It's like this one, but it's old, really old.
Oh, and soft and like
damage. Yeah.
โอเคเข้าใจค่ะ
Thank you, have a nice day.
We'll be around, so stop by anytime.
ก็เต็มใจ อยากชวนเธอนั่งไปเป็นเพื่อนมอยเมา เอาแล้วไง
อันนี้น่าสนใจครับ
ครับผม
เจ๊เขาบอกว่าเขามี warehouse สองที่
เขาพูดภาษาไทยอย่างนี้เลยเหรอ
มึงไปคุยกับเขาไหมไอสัตว์เขาบอกว่าเขามีred line มีริมแดงมีอะไรแบบเป็นโกดังเลย แล้วแต่ว่าเขาไม่สามารถพาเราเข้าไปดูได้ แต่ว่าเขาให้เรากรอกข้อมูลแล้วเขาจะถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ดู
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ถ้าเราชอบถ้าเราสนใจจะซื้ออะไรอย่างเงี้ย
Great that I have your contact. I can talk to my boss too and see what he thinks about all that.
โอเค cool, thank you so much.
Yes, it's so nice to meet you.
อิดมึงพาทัวร์ของเลยเดี๋ยวว่าของเขาคืออะไรยังไง
A little bit, yeah. You have that form from them?
คือมันเก่าหรือมันเป็นงานเก่าหรือเป็นงานใหม่วะอิด
เก่าดิ
เก่าเหรอเนี่ย
เก่าหมดเลย
นี่เก่าหมดเลยใช่ปะ
เออ260เอาจริงราคาร้านนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะ อันนี้น่าจะ 70 70 80 ประมาณนี้แหละ สีอันนี้ยังโอเคนะ ถือว่าพอได้
เอาไปเป็ด
200 เหรียญก็ 6,000 บาท ที่ไทยก็อาจจะมีคนเล่นนะ
rate นี้ราคานี้โอเคอยู่
เออราคานี้อาจจะมีคนเล่น แต่ว่าถ้าเป็นสีเข้มอ่ะแต่นิยมกว่า
อ่า
แบบเข้มๆเลยปึ๊ดๆเลยอะไรเงี้ย
แต่ตัวหลังนี้ก็อย่างนี้ไม่ค่อยนิยมอ่ะนี่เดือดนะ
นี่เดือด
ปะอย่างเงี้ย
ป่ามาแล้ว
โชกโชกโชนโชกโชน
ผ่านอะไรมาเยอะแล้วอันนี้ดูราคาก็ยัง 200 อยู่ดี คือเห็นไหมว่าสภาพมันแบบ มันเอาไปปั้นต่อหรืออะไรไม่ได้แล้วใส่เท่ๆได้ แต่ว่าราคามันยังสูงอยู่ So
That's my bad. I keep putting it there.
This is our channel called The Boring Day
Okay.
on YouTube.
Perfect.
Yeah, you can check those out.
I will.
Yeah.
The Boring Day.
The Boring Day.
Perfect.
Thank you so much. This is your
Hey, pleasure meeting you. Have fun.
Nice to meet you guys.
Shooting the documentary. Get some good stuff, okay?
ไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกศิลปินไส้แห้งอ่ะมึงมันกระจอก
โอ้กลับมาก่อน มึงไปไหน มึงไปไหนสัตว์
ผมอยากปล่อย energy ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่มีที่ให้ปล่อยเลย
อ๋อ อ๋อ
I find so many good things. Oh yeah, he came through to Melrose. He bought one of our shirts. He did. It looked cool on him. He was embarrassed. Yeah.
I love it. I love customized.
Yeah, we made yellow.
Oh shit.
We made
Nice.
green.
Your gram is legit.
Oh, thanks. Follow us.
Oh shit.
That one's came out crazy.
เขา handmade เหรอ
Handmade.
เดี๋ยวก็ทำเอง
How long does it take for one piece like this?
Maybe like 3 hours,
Okay.
4 hours. I don't know.
Cause you got a pattern.
<laughs> Yeah.
Yeah.
Or we have like we already done it once, you know?
Yeah.
If I do it, it take about 2 weeks.
2 weeks? <laughs>
Me? Maybe like 4 months or something.
4 months?
<laughs>
<laughs>
จริงๆอ่ะพอมาเจองาน craft อย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าคนไทยแม่งทำได้ดีกว่านี้ด้วย ราคาถูกกว่านี้ด้วย เนียบกว่านี้ด้วย แต่ของพวกเนี้ยเวลาของที่มันเป็น customize ผมว่าแม่งคุณค่าทางจิตใจแม่งสูง แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยแต่ละคน
ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ความฝันจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ
เฮ้ยไอ้ชี้
เฮ้ย อะไรวะ
ตัดตัวนี้กูปล่อยไม่ได้จริง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ต้องโดนแล้ว World War II
อะไรวะ
หามานานแล้วครับ World War II ปี 40
1943
จริงปะเนี่ย
โอ้ โหมีปักด้วย
จริงเหรอ
สวยมากครับตัวนี้
พี่ซื้อกับปี1943เลยเหรอ
ใช่ครับ คือไอ้รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่น feel เป็น field jacket ที่เป็น original เลย แล้วหลังจากรุ่นเนี้ยก็คือเอาตัวเนี้ยไปพัฒนาต่อเป็น M50 M51 M65 M ไปเรื่อยๆมันเป็นซีรีส์ของมัน
เสื้อมี story
เป็นรุ่นของมัน
พี่บ่าวเขาสายทหารไงเฮ้ยอย่าลืมนี่40,000 sub แล้วคุณจะเปิดกู่ไหมเหรอ
เปิดก็นี่ไงหาของไปเปิดอยู่เนี่ย
อ๋อ
พบรัก
ตัวนี้เป็นหมึกแดงตัวนี้หมึกตัวนี้สีแดง
โอ
กระดุมจะเป็นสีดำข้างในกระดุมจะเป็นสีดำ
้ เชี่ย
อ้าวแต่ตัวนี้ไม่ดำว่ะ ตัวนี้แม่งไม่ดำว่ะ
ชอบความแบบเป็นดีแบบมี detail เล็กๆให้แบบว่าดูว่าแบบว่ามันมีความแตกต่างกันอะ
มีความแตกต่าง
ในนี้ไม่ใช่ละ
นี่เนี่ยมันไม่ตรงสูตรเลยเว้ยคือปกติอะไอ้เหี้ยตรงเนี้ยถ้าเป็นสีแดงข้างในมันจะเป็นสีดำกระดุมตรงกระดุมจะเป็นสีดำ
ไอ้เหี้ยงั้นหมายความว่านี่ของ
นะ
ปลอมเหรอ
นี่ปลอมคือไม่ปลอมไม่ปลอมแต่มัน
ไม่ปลอม มันอาจจะเป็นไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เป็นสูตรที่ตายตัวไงแบบ
เอ้าไอ้เหี้ยตรงเนี้ยจาก Jack Purcell อย่างเงี้ยอะถ้าสามดำอย่างเงี้ยอะมันจะต้องมียิ้มดำ
อะไรแบบ
สีดำพื้นดำแต่ถ้าสมมติกูไปเจอ Jack Purcell สามดำไอ้เหี้ยแล้วพื้น
แต่ตรงนั้นไม่ใช่
ไม่ดำอย่างเงี้ยกูก็แบบอ้าวกูเอะแล้วนะ
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่คือถ้าเป็นหมึกแดงอ่ะส่วนใหญ่อ่ะกระดุมจะเป็นสีดำแต่สองตัวที่หยิบมาเนี้ย
แต่ ไม่ใช่
กระดุมมันเป็นสีเงินไม่ใช่ แต่กระดุมสีดำเสือกไปอยู่ตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่หมึกแดง
แต่ตัวนี้ดันไม่ใช่หมึกแดงขอดูกระดุมสีดำหน่อยดิวะ
เนี่ย ก้านกระดุมข้างในมันจะเป็นสีดำ
อ๋อนี่ไง เออว่ะ
ที่เขาเรียกก้านดำก้านดำอะไร
อ๋อตรงก้านไม่ใช่ตรงหมุด
มันคือตรงนี้
เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอถ้าหมึกสีแดงมันจะเป็นกระดุมสีดำแค่นั้นเอง ของรุ่นนี้นะ สมัยก่อนไอตัวหู belt ตัวเนี้ยมัน ไม่สามารถเย็บทะลุผ้าที่หนาเท่านี้ได้ มันเลยต้องเลื่อนมานิดนึงมันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบมันจะเอียงอย่างนี้เลยเว้ยเฉียงอย่างนี้เลยเว้ย แบบพลาดไงเพราะว่ามัน
ไม่ใช่ว่าผิดพลาดจากการ
ไม่มันตั้งใจเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นผ้าหนาผ้ามันทับเข้าไปใช่ไหมแล้วมันเย็บซ้อนกันถูกไหม แล้วจักรมันไม่ทะลุไงมันก็เลยต้องเบี่ยง ไอ้ belt ตัวเนี้ยมาเพื่อให้ตรงนี้มันบางกว่า
เพราะมันจากสมัยก่อน
ใช่
ความแรงไม่เหมือนสมัยนี้
ประมาณนั้น แต่เดี๋ยวนี้มันทะลุหมด
หัวใจทั้งหัวใจได้ยินเพียงแต่เสียงเพลง
ทุกคนเขาได้ซีนหมดแล้วนะตั้ม
จริงเหรอ ผมไม่ต้องมีซีนก็ได้ผมแค่อยากให้ช่องเราโกไปแบบ ไม่ต้องมีผมก็ได้อะครับ
งั้นก็ fade เอาเลย
กลับมาก่อน
อ๋อโอเค
นี่ผมพาเด็ก street นะครับมาซื้อเสื้อวินเทจ
เข้าวงการนะผม
แนะนำแนทอีกรอบได้ปะอยากรู้จัก
แนทนะครับ เฮ้ยแขนขวาสักอะไรวะ
แขนขวาสักองค์ทรงอะไร
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วเนี่ย
โอเคแล้วก็
เนี่ยเสื้อของแนทที่ได้ไปไหน
เป็นค้างค้างคาคา
นี่ไหนอธิบายเขาดิคืออะไร
แขนขวาสักองค์
ไม่ใช่เสื้อ
เสื้อนี่เป็น
ไปยังไง
มาร์ตินลูเทอร์คิงถ้าจะดูนะครับดูป้ายดูคุณสังเกตดูป้าย
Made in USA ด้วย
สมัยที่ USA
มาร์ตินลูเทอร์คิงใคร
เป็นพ่อผมเองเป็นคนดำที่เขาแบบออกมาประกาศว่าเขามีความฝัน I have a dream นี่คือลายเขาเลยนะ I have a dream ว่าแบบว่าอยากจะให้ทุกคนสีผิวทุกสีผิวอยู่เท่ากัน อย่างที่เรารู้นะครับโลกเราทุกวันนี้มันก็แบบนะในอเมริกาก็ยิ่งแรงๆอยู่ด้วย เขาเนี่ยแหละเป็นคนประกาศเลยนี่เสื้อนี้มันดูเนี่ยที่ลอสแอนเจลิสด้วยบ้านเกิดเรา ลอสแอนเจลิสเนี่ยปี 1999 นะเสื้อนี้
ตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไป
มึงสองคนมีความเป็นแบบ
street
เข้ากันอยู่นะมันมีความเป็น street แบบ
ผมคล้ายๆสายเดียวกันไง
นี่นะถ้าเธอดูนะดูได้นะถ้าได้เดี่ยวเนี่ยจะเป็นปีเก่า ถ้าได้เดี่ยวจะเป็นปีเก่าถ้าได้คู่จะเป็นปีใหม่
ไม่จำเป็นเสมอไป
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้นัทมึงแบบว่าตอนแรกยังไม่รู้จักวงการวินเทจแล้วพอ
ไปดูเปื่อย Day ครับ
ดูเสื้อเปื่อย
ชอบมากผมกด subscribe 2ทีเลยกดไปทีแรกแล้วก็ไปกดอีกทีนึง
ไอสัตว์แล้วมันก็unsubscribe ดี
จันตั้มอธิบายจันตัวจันตั้มหน่อยครับ
ผมให้คุณผมสอนคุณไปหมดแล้ว
อยากดูก่อนดูได้ก่อนเลยได้เดียว สัญญาณดีแล้วได้เดียวสัญญาณดีแล้วโค้ก Made in USA ครับผม นี่ครับ Time Stamp 1995 ได้ข่าวว่าซื้อหุ้นไว้ด้วยเนี่ย
ใช่ครับผมเลยต้องสนับ
ซื้อหุ้นอะไร
หุ้นเป๊ปซี่ครับ
จับซื้อเสื้อโค้ก
จริงเสื้อวินเทจมันก็ดูไม่ได้ยากนะ
ดูไม่ได้ยากดูง่ายแต่ถ้าอยากดูมากกด subscribe แล้วเปิดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปเขาแจกของประจำเซเลส
อย่าได้หรอ
Did you get a photo?
Oh, can I take a picture of you guys?
Sure.
Like all of you guys?
Oh, really?
Or whoever wants to be.
Okay, sure.
That looks cool. Okay, I'll tag you guys.
Thank you.
Sure.
Yeah, thank you.
The boring_shirt is our Instagram.
Okay, you followed me, right?
Yeah, well, you did.
สิ่งหนึ่งที่กูแบบเดินวนๆแล้วกูรู้สึกแบบ เห็นได้ชัดเลยนะเว้ย
คือ
หญิงน่ารักหญิงน่ารัก So that's your brand?
No, so I take vintage or like workwear pieces and then I upcycle.
I see.
Like I do Champion stuff. So, yeah, like vintage Champion, and then I upcycle.
Wow.
Yeah, I hand dye everything.
มันเหมือนแบบ workwear อะตั้ม
ก็ workwear ที่แบบว่า
workwear อะดูดิ กระเป๋า1 2 3 4นะ มีกระเป๋าหลังตรงนี้ด้วย เท่มาก
Can you try on?
Yeah, I have a fitting room.
เฮ้ยใจเย็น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 
ผมเป็นสไตลิสต์ผมมาจากอิตาลี
เอลิตอนไหนอะเอลิตอนไหน
ตอนใต้
ตอนใต้อิตาลีพูดอีกพูดประมาณไหนอะ
เหยียดแหมพิซซ่าเหยียดแหมเหยียดแหมเหยียดเหยียดแหม
เอาคนใต้เหรอ
คนใต้ครับผม
คนที่ไหนอะ
คนตะโกนเฮ้ยเดี๋ยวดิยังไม่เข้ามึงใต้มึงก็ใต้มึงก็ใต้ไปก่อนนี่มึงเนี่ยนี่สรุปวันนี้นี่มาทำอะไรนะ
มาวินเทจครับผม
ช่องตอนนี้เป็นไงเปื่อย Day
ก็ดีนะกูมาดึงช่องเรตติ้งให้พวกมึงอ่ะเขาไม่เอาพวกมึงแล้ว YouTube อ่ะ
มาทำอะไรมาทำอะไรนะ
ดึงเรตติ้ง
อ๋อ
เสียเวลามาจริงไม่ว่างเอาเนี้ย
ดีดี
มาให้
ดีแล้ว
กูมาดึงเรตติ้งให้พวกมึงอ่ะ
เอาดูดิ เมื่อกี้กูยืนอยู่ตรงนี้ Holy shit เกือบโดนไอ้แบบเฉียดไปนิดเดียวไอ้เหี้ย แม่งเลงไอ้เหี้ย
For you, girl, and only you. I'm gonna let you do only 20 seconds. Say no to a big back combo.
มาเลยเหรอ
The bar
So it's okay for her, but for me it's
rotates. Right? That's why it's hard. The key is just to grab, grab, and that guy, he can do it. He's the best. Lock, relax, and then just hang. You want to try it?
Oh,
For free? For you, your time would only be 35 seconds. That's it. 35 seconds, you get $100.
35 35 วิได้100เอาปะวะ
เอาละครับ ดูดิว่าตั้มจะทำได้หรือเปล่า
Ready?
All right, guys, we's about to have a challenger. 35 seconds for this man because he's my half cousin. Let's do it. On your board. Oh, sorry. Ready when you're ready. 3, 2, 1, go! Time is started, guys. Time is started, guys. 35 seconds on this board, guys. We have to tip this guy here. $100 on the spot. Why? Because I feel like it. 30 seconds left to go, guys. 30 seconds left to go. That is it, guys. All right, guys. 25 guys here. Well,
You lose.
Gentlemen, you guys ready?
ว่าชาวเปิดด่ากูแล้วไอ้สัตว์ทำไม35วิมึงทำไม่ได้ ถ้ามันเป็นบาร์แบบนิ่งๆอ่ะ มึงก็จะใช้ข้อมือหรือทั้งแขนได้ใช่ปะเพราะมันยึดได้
เออ
แต่อันนี้มันเป็น bar twist หมุนอ่ะ
อ๋อ
คือเวลามึงขึ้นไปมึงต้องล็อกไม่ให้มันหมุน มึงแปลว่ามึงใช้ได้แรงแค่จากข้อนิ้วอ่ะ
แล้วตอนที่มึงขึ้นไปคือมึงจะไม่ไหวตั้งแต่กี่วินาทีแรกอะ
คือวินาทีแรกมันต้องล็อกเลยอ่ะ พอล็อกปุ๊บแม่งแรงก็หมดไป เยอะมากแล้วอ่ะ แล้วขนาดล็อกกูยังแกว่งเลยอะ ตอนจังหวะแกว่งแกว่งไอ้เหี้ยมือแบบ
คือนี่มึงคือมึงสุดของมึงแล้วฮะ
คือกูไปได้อีกแต่กูรู้กูไปถ้าไปมากกว่านี้อาจจะแบบว่าบาดเจ็บ
เจ็บตัว
ไปสั่งเอาซื้ออะไรกินเนี่ย
เออแบบ
ใจเย็นๆก่อนไหม ค่อยๆคุย อย่าหวาน เบียร์เย็นๆก่อนไหม ค่อยๆทานอย่าใจร้อน ฟังเพลงก่อนดีไหม ให้หัวใจ ได้ชื่นชัน ยังจำกันได้ไหม ฉันนี่ไง พานิชา
80เลยเหรอวะ คือร้านนี้ของดีนะ ของดีเลยอะแล้วก็ตามราคา ของดีก็ราคาแพง เขาคัดมาแล้ว
ซึ่งวันนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยดิ
เออเมื่อเช้าตลาดนัดก็โดนไปแล้วอ่ะเหี้ย
ไอสัตว์กูก็โดนไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเมียด่าเลย ถามว่ามึงจะไปใส่งานไหนได้อีก ไอ้เหี้ยกูเพิ่งคิดในใจกูใส่ได้
มึงต้องรอฮาโลวีนปีหน้าไง
เออ
มึงบอกเมียว่าไม่ใส่งานไหนแต่ใส่หน้ามึงได้ปะ
เฮ้ยเท่สัตว์เก๋าสัตว์
บอกไป ลองบอกอย่างนี้ดูลองดู
เฮ้ยร้านนี้โอเคนะ ร้านนี้ดีนะ แต่ราคาแม่งเดือดอยู่
ของค่อนข้างคุณภาพไหม
เออของคุณภาพเลยอ่ะ
การได้ป่ะราคา85ได้ป่ะ
85เหรอ
85
เฮ้ยถูกเหรอ
เองเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยถ้าเองเหรอต้องเอาดิ
เองว่ะ
ไม่รู้อ่ะดูดิเชี่ยสวยสัตว์
ถ้าเองเหรอนี่เอาได้ เออ หนาไหม
ต่อได้ไหมสบาย
อ๋อสบายดูถ้าจะต่อได้ นี่มียี่ห้อไหม
LL Bean LL Bean
อะไรนะ
LL Bean
LL Bean ไม่รู้จัก ในการเดินทางในความฝันอ่ะ
นั่นแหละที่กูต้องการ
ชีวิตที่มีแต่ความหลังไม่ได้ฝาก อ่ะยึดถือมั่นอ่ะแต่ก็มั่นใจว่าความฝันที่ต้องตั้งไปอ่ะเหมือนชีวิตที่ตั้งใจอ่ะ I'm here at the Venice เอ้ยเอ้ยทำอะไรกับเฮนิสเอ้ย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  B C D V E N I C E Venice อ่ะ กูไปเรื่อย กูไปเปื่อย day อยากจะเหนื่อยเอ้ย
โอเค เดี๋ยวจะประกาศแจกเสื้อหน่อยเซอร์ไพรส์ มันเราไม่ได้บอกจริงจังหรอกว่าจะแจกใน EP ไหน แต่มันเป็นหนึ่งใน EP ที่เราไปดูลายเซ็นของกีตาร์เคิร์ตโคเบนมา แล้วท้ายคลิปเราพูดไว้ฮะคนนี้นะครับปึ๊บเร็วๆ คอมเมนต์แบบว่าโคตรกินใจ เขาบอกประมาณว่า ถึงวินเทจมันจะซาไปพวกกูทำอะไร เขาก็ยังจะตามดูอยู่เฮียแม่งซึ้ง กูก็เลยอ่ะ ให้เลย ง่ายๆ แค่นี้ครับ ขอบคุณมากที่ติดตาม
ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ความฝันจะเป็นไงไม่เป็นไร ถ้าใจ ต้องการ ชีวิตจะเป็นไงไม่เป็นไร
สีสันที่เวนิสม
ถ้าใจ ต้องการ
ันมีชีวิตชีวา ถ้าเทียบกันในเมืองทุกอย่างทุกคนมุ่งไปข้างหน้าหมดเลย
ชีวิตจะเป็นไป
อันนี้ทุกคนแบบ
ไปตามใจ
กูจะทำอันนี้กูจะทำอันนี้แล้วกูก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร
ที่เรา ต้อง
สาวเสอแจ่ม
คนที่มาเที่ยว
นะ
คน friendly อะ
โคตรผิว
คนที่อยู่ตรงเนี้ย ทุกคนมีความสุขหมดเลย
เออเขาดูมีความสุขมากเลย
ทุกคนมีความสุขหมด
คือแบบอยากทำอะไรก็ได้อะ
เออ
อยากเป็นอะไรก็เป็นอะไรเงี้ย
ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ให้ใจลอยไป
เออ freedom freedom
โคตร freedom อ่ะ
ออกเดินไป ตามใจต้องการ ออกไปพบกับแสงสว่าง ออกเดินไป
มันไม่มีหรอกศิลปินใส่แห้งอ่ะมึงมันกระจอก
Walking away, walking away, walking away, walking away.